เอื้อ สู้เขานะพี่
ข้าวเหนียวมันอยู่ข้างมันนะก็ต้องพาอย่างเงี้ยอืมอย่างเงี้ย ให้เราพูดยังไงมันกลัว ไม่มีใครไม่กลัวเลยเหรอ เก่งว่ะ
เอื้อเป็นไรอ่ะ
ก็กลัวแย้ครับ
ทำไมถึงกลัวแย้
มันเหมือนกิ้งก่าครับเยฟ
ลองเอามือจับดู
ก็กลัว
เอามือจับ เพราะเราต้องใช้มือทำอาหาร ร้องไห้ทำไม
เราก็กลัว แล้วน้ำตาไหลกลางรายการอ่ะคือขอร้องรายการอย่าเอาออกได้ไหมกูอายอ่ะทุกคนอันนี้ไม่ได้สร้างภาพหรืออะไรมันกลัวจริงๆอ่ะ
คุณอย่าลืมนะครับคุณมาแข่ง MasterChef เจอวัตถุดิบอะไรคุณต้องสู้
สู้ครับ ในใจก็เอาวะก็ลองดูก็ได้อะไรอย่างเงี้ยคือสู้ก็สู้
โอเคขอให้โชคดีครับ
ต้องขอบคุณเชฟเอียนนะที่บังคับให้จับเพราะถ้ามึงยังไม่เริ่มจับอ่ะมึงจะได้ทำเมื่อไหร่
เฮ้ยโอ้ยตกใจหมดเลยตกใจเลย
แคบหมู
สวัสดีค่ะ
คุณคุ้นเคยกับแย้ไหมครับ
ไม่ค่อยจะคุ้นเท่าไหร่เลยค่ะ
แต่คุณกล้าจับมันไหม
ก็กล้าอยู่นะคะก็น่ารักดี เออ
เฮ้ยเป็นอะไร
น่ารักปะ
มันใช่เรื่องมาน่ารักไหม
กลัวอะไร
มีอยู่รอบหนึ่งเขาเอาแมงกุจิให้คุณ
เอื้อจะเอาแมงกุจิเนี่ย ให้ผู้หญิงทั้งหมด
ชาติหน้าขอให้เกิดเป็นแมงกุจินะเอื้อ
อย่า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 
วันนี้แหละกรรมตามทันเวรกรรม
อย่าให้กูได้เป็นจานที่ดีที่สุดละกัน
เอาใจช่วยนะแคบหมู
ได้ค่ะเดี๋ยวจะมอบของขวัญให้เอื้อค่ะ
เชฟเอาใจช่วยเราให้เราไปแบบเอาคืนเอื้ออย่างเงี้ยแล้วก็เลยยิ่งแบบมีไฟเลยค่ะ
แต่จริงๆเลยนะตัวแค่นี้
ในการแข่งขันหลายๆสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะเราได้นำโจทย์อาหารไทยไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือภาคใต้ภาคกลางมาทดสอบความรู้ทางด้านพื้นฐานอาหารไทยของพวกเขาและในสัปดาห์นี้นะคะเราได้นำโจทย์อาหารอีสานมาค่ะ
แต่วัตถุดิบในกล่องบางอย่างถ้าไม่ใช่คนอีสานจริงๆเนี่ยก็ไม่น่าจะคุ้นเคยนะครับเช่นแย้หลายคนอาจไม่เคยสัมผัสไม่เคยกิน
อวยพรอวยชัยให้กูได้เด้อ
ใจเย็นๆสู้ๆ
และก็ยังมีวัตถุดิบอื่นๆอีกหลายอย่างให้เลือกใช้เช่นไข่มดแดงใบขยงใบยะนางเม็ดกระบอกดีวัวและที่ขาดไม่ได้เลยก็คือน้ำปลาร้าตำมั่วซึ่งน้ำปลาร้าที่เรานำมานี้เป็นน้ำปลาร้าที่ได้รับการการันตีถึงคุณภาพความสะอาดและความอร่อยจนถูกนำมาปรุงเป็นเมนูมากมายในร้านตำมั่วที่มีมากถึงร้อยสาขาครับ
Haley Konya, H Group.